ต้อนรับนักชกฝ่ายแดงครับนักชกวัย 20 ปีจากจังหวัดกำแพงเพชรครับพยัคฆ์โด่งเกียรติฉัตรชัย เจ้าของส่วนสูง 174 เซนติเมตรครับชก 60 ครั้งครับชนะ 48 ครั้งแพ้ 12 ครั้งครับ เจอกันมาครั้งแรกครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีครับนี่แหละครับเป็นคนชนะมาครับซึ่งคนคาใจครับกำลังจะตามขึ้นสู่เวทีครับนักชกวัย 22 ปีจากจังหวัดชัยภูมิครับ ปรบมือต้อนรับคลาสสิกพุ่มพันธุ์ม่วง เกิดที่ชัยภูมิครับแต่ว่าปักหลักฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับเจ้าของสถิติการชกครับ 40 ครั้งครับชนะ 35 แพ้ 5 ครับ ส่วนสูง 165 เซนติเมตรเขาบอกว่าวันนี้เคยแพ้มาครับ วันก่อนเคยแพ้มาวันนี้จะไม่แพ้อีกแน่นอนครับแล้วยิ่งชกในถิ่นด้วยอย่างที่บอกครับเกิดที่ชัยภูมิแต่ว่าซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์
งาน PETCHYINDEE ก็ต้องขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ที่ให้วงการมวยของเราได้นับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูประวัติกันนะครับคู่ที่2ในการถ่ายทอดสดครับคนนี้ครับที่ สักเต็มตัวเลยนะครับพยัคฆ์โด่งเกียรติฉัตรชัยครับอมรินทร์ผู้ระหงครับ20 ปีจากกำแพงเพชรนะครับ ส่วนใหญ่นักมวยจากเกียรติฉัตรชัยก็จะเป็นลูกหลานจากกำแพงเพชรนะครับ อยู่ในการดูแลของอโด่งครับคุณฉัตรชัยเดชันนนท์ครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติฉัตรชัยกำแพงเพชรนะครับ60 ครั้งชนะ48 แพ้ 12 ครับผลงานล่าสุดนี่ พลิกไม่รู้จะกี่ตลบเลยนะครับเอาชนะคลาสสิกพุ่มพันธุ์ม่วงคนนี้มาครับที่รังสิต วันนั้นทีมงาน PETCHYINDEE จัดโอ้โหต้องบอกว่าเร้าใจครับ ส่วนคลาสสิกนะครับชื่อจริงตามบัตรประชาชนกิตติชัยอยู่สำราญครับ22 ปีครับรุ่นพี่ครับชัยภูมิ ก็ฟิตซ้อมอยู่ลูกเจ้าแม่ไสทองนะครับ40 ครั้งชนะ 30 แพ้ 10 นะครับล่าสุดก็แพ้พยัคฆ์โด่งคนนี้มาครับ วันนี้เลยขอแก้มือหน่อยแม่ครั้งนั้นนี่ต้นๆนำไปก่อนหลายช่วงตัวแล้วนะครับพี่ลีแต่ท้ายๆนี่แม่แผ่วนิดเดียวเองครับ
ครับสำหรับกรรมการ5บนเวทีคู่นี้นะครับใช้กรรมการชุมพลอินตยศนะครับให้คะแนน3ท่าน ณรงค์นามวงเกิดไก่เก่าเกี้ยงและพงพัฒน์ว่องไว
แล้วก็มีรายการมวยดีๆฝากแฟนมวยนะครับ มวยสากลที่จังหวัดบุรีรัมย์ห้ามพลาดเลยนะครับ ศึก CPF ยอดมวยโลกครับที่เวทีมวยชั่วคราวสนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มวยคู่แรกเริ่ม 18 นาฬิกาครับไปให้กำลังใจน็อกเอาท์ CPF ครับป้องกันแชมป์โลก 105 ปอนด์ครับของสมาคมมวยโลก WBA ครับเจอกับพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่นครับอังคารที่ 5 ตุลาคมนี้ครับ
ครับสำหรับคู่ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ครับคู่แรกครับการให้คะแนนของกรรมการทั้ง 3 ท่านครับเป็นเอกฉันท์ครับให้ฝ่ายแดง 48 คะแนนและฝ่ายน้ำเงิน 49 คะแนนครับ
เอาละครับเริ่มยกแรกครับ ดูว่ารูปร่างช่วงชกนะครับ จะเป็นรองเล็กน้อยนะครับใน ส่วนของ คลาสสิกนะครับแต่ว่าความแข็งแรงความแข็งแกร่งนั้นไม่ได้น้อยลงแน่จากไฟที่แล้วครับในขณะที่พยัคฆ์โด่งนี่โอ้โหรูปร่างสูงยาวซ้ายอีกแล้วนะครับเกียรติฉัตรชัยนี่มวยซ้ายนะครับเป็นรุ่นน้องในค่ายของบุญหลงของสมภูรีสอร์ทเก่าครับ
เปิดเกมทักทายหนักๆแรงๆเลยครับทางด้านของพยัคฆ์โด่งครับไปพับในเข้าไปก่อนครับคลาสสิกเองก็ยังนิ่งๆเฉยๆครับไม่มีอาการอะไรแล้วครับ นี่ครับพับในไปครับ พยัคฆ์โด่ง
ดูดีๆครับแฟนมวยครับ เดี๋ยวคุณจะรู้เหตุผลครับทำไมต้องเจอกันภาคที่2ครับ ถ้าใครได้ดูภาคแรกแล้วก็ไม่ต้องถามเหตุผลแล้วครับว่าทำไมต้องแก้มือกัน
ขยับเข้าหาเลยนะครับ เรียกว่ามั่นใจเหลือเกินนะครับไฟนี้นี่ต้องล้างตาให้ได้นะครับทางด้านของคลาสสิกเพราะว่าไฟที่แล้วนั้นแพ้แบบ คาใจนะครับมาดูซ้ายจัดจ้านนี่อยู่กับทางด้านของพยัคฆ์โด่งแน่นอนนะครับจังหวะฝีมือซ้ายเนี่ยออกเนียนตาครับ
รูปร่างสูงยาวสวยงามเลยนะครับในน้ำหนัก115 ปอนด์ครับมุมแดง ซ้ายทั้งแถบขวามีไว้ยืนครับ ดูการยืนมวยแล้วนึกถึงบุญหลงครับ แต่ว่าปีหน้านี่มาแน่นอนนะครับ กลับมาชกแน่นอนครับบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทครับสมัยก่อนนี่ก็อยู่เกียรติชัยครับ
แม่นานๆออกทีครับทางด้านของคลาสสิกครับเตะพับในคืนดอกเมื่อสักครู่นี้นี่หนักแรงดีเหลือเกินครับ
เรียกว่าทางด้านคลาสสิกนี่วันนี้เหมือนชกในบ้านเลยนะครับเพราะว่ามา ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ก็ได้เปรียบสภาพแวดล้อมนะครับดูว่าการเตรียมตัวแล้วก็ไม่ต้องเดินทางด้วย วันนี้ดูว่าความแข็งแรงนี่จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับ
คลาสสิกต้องตื้อครับ ตัวเล็กกว่านะครับเหมือนจีบหญิงอะครับพี่ติ๊บต้องขยันหน่อยครับเช้าถึงเย็นถึงครับถ้าช้านี่เสร็จคนอื่นแน่นอนครับ
ไม่ตื้อก็ไม่ได้แล้วครับต้องตื้อครับเอาจนได้ครับอ่ะเดินเข้าไปครับคลาสสิกพยายามเน้นแข้งขวาครับเตะพับในเจาะยางแล้วครับ เพราะว่าทางด้านของพยัคฆ์โด่งนี่สูงยาวครับช่วงขายาวเป้าใหญ่ครับโอ้โหถีบไปที่หน้าขาครับทางด้านของพยัคฆ์โด่ง มีคืนเหมือนกันครับ
หรือว่าถีบทำลายจังหวะไว้ก่อนนะครับคลาสสิกเองก็ดูว่าไม่รีบร้อนนะครับขยับไปเรื่อยๆหาช่องทางไปก่อนแต่ที่แน่ๆนี่ลูกเตะขาลูกต่อยหมัดรุนแรงอยู่แล้วนะครับสำหรับคลาสสิกมาดูกันว่าจะกันแข้งซ้ายของพยัคฆ์โด่งได้มากน้อยแค่ไหนครับเอาเลยครับตอนนี้เจาะไปแล้วครับเตือนไปอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนี่แรงครับ
โอ้ยกแรกนี่ออกอาวุธกันหนักเลยนะครับ พยัคฆ์โด่งก็ออกแรงคลาสสิกก็ไม่ออมเลยครับ ช่วงปลายยกที่1ครับ เชื่อเหลือเกินครับว่าคู่นี้จะสร้างความสนุกความเร้าใจให้กับพี่น้องแฟนหมัดมวยทั่วประเทศครับพักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาตามกันยก2
เอาละครับดูภาพช้าๆกันนะครับนี่นะครับเจาะยางของคลาสสิกครับ โอ้โหนี่แหละครับพยายามจะเน้นเจาะยางอย่างเดียวนะครับในขณะที่พยัคฆ์โด่งนั้นไม่ปะทะด้วยพยายามใช้ฝีมือนะครับมาตามกันยกนี้นะครับเชื่อว่าเกมการชกนี่น่าจะเร้าใจมากขึ้นครับ
พยัคฆ์โด่งนี้ได้ช่วงครับพยายามจะดึงทางด้านของคลาสสิกครับให้เข้ามาชกในเกมของเขาแหละครับ มาดูกันครับยกนี้ครับ ใครจะเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหากันแล้วครับ ชกกันมาครั้งหนึ่งแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วครับคาใจกันมา รู้จังหวะ รู้ใจกันเป็นอย่างดีแล้วครับคู่นี้
เอาละครับมาดูกันยกนี้นี่ต้องมีเจาะยางโชว์แน่ทางด้านของคลาสสิก ส่วนสายเน้นๆนี่ต้องเป็นทางด้านของพยัคฆ์โด่งนะครับวันนี้จะทำงานได้หรือเปล่านะครับแข้งซ้ายที่ว่ารุนแรงเหลือเกิน ไม่สนครับปล่อยตัวออกมาคลาสสิกขยับเลย แล้วก็บังแข้งซ้ายของพยัคฆ์โด่งได้ครับ ชวนทะเลาะไปเรื่อย พยัคฆ์โด่งก็ขยับหลอกล่อ ยังไม่รีบเร่งเหมือนกันสำหรับแข้งซ้ายก็ยังไม่โชว์เท่าที่ควรครับวันนี้ ถ้าว่าไม่ออกแข้งซ้ายนี่อาจจะโดนเตะเจาะยางนี่ยางแตกได้นะครับเพราะแข้งซ้ายนี่เอาแล้วครับเริ่มทำงานแล้วครับตอนนี้
ซ้ายเป็นด่านแรกแล้วครับเพราะว่าเป็นมวยคนละกาดคนละทางครับพยัคฆ์โด่งในมวยซ้ายครับคลาสสิกมวยขวา ไปห่วงแข้งถนัดครับแข้งหลักไม่ได้ครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เดินเข้ามาครับออกก่อนได้ก่อนครับ คลาสสิกพยายามจะเปิดเกมแล้วครับช่วงชกเสียเปรียบครับต้องเบียดไปใกล้ๆครับจะได้ออกอาวุธให้มันถนัดเข้าเป้าเหมาะๆนะครับ พยัคฆ์โด่งเองพยายามจะดึงครับให้คลาสสิกมาอยู่ในเกมของเขา
อย่างว่าแหละครับมวยหยุดไปนานอย่างที่บอกนะครับ 4-5 เดือนเนี่ยคงไม่กล้าเร่งออกอาวุธตั้งแต่ยกต้นๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าปลายๆนี่มีผลแน่นอน เพราะว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมถึงจะดีอย่างไรก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าหยุดไปนานๆเนี่ยนักมวยด้วยกันนี่จะรู้เลยครับ
แข้งขวาคลาสสิกเมื่อสักครู่ครับเตะเข้าไปที่ท่อนแขนครับพยัคฆ์โด่งถีบซ้ายจิกมาครับแต่ว่าไม่ถึงครับ กระแทกขวาแข้งซ้ายมาพยัคฆ์โด่งเอาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับบังลีครับแข้งซ้ายครับ
เรียกว่าซ้ายนี่เริ่มออกสวยแล้วนะครับคลาสสิกขยับเข้าหา เน้นเจาะยางเป็นพิเศษนะครับไฟนี้ แล้วก็หมัดที่ว่าต่อยแรงๆในวันนี้ก็ยังไม่โชว์เหมือนกันทางด้านของคลาสสิกเรียกว่าเจาะไปเรื่อยนะครับทำให้ตอดเล็กตอดน้อยไปก่อนนะครับให้ทางด้านของพยัคฆ์โด่งนี่ว่าแข้งจะจัดนี่โดนเตะเจาะยางไปเยอะๆนี่อาจจะยกขาไม่ขึ้นก็เป็นได้ครับ
รับเยอะๆไม่ดีแล้วครับนี่คืออาวุธแล้วครับแข้งหน้าแข้งครับ โดนเข้าไปนี่สะดุ้งครับถ้าเป็นหมอนข้างว่าไปอย่างครับ โดนแล้วนุ่มๆเปิดเกมต่อครับทางด้านของคลาสสิกโดนศอกซ้ายของพยัคฆ์โด่งครับไม่ก็เล่นทีเผลอครับ ถอยตลอดครับหาจังหวะเดินจังหวะนิดเดียวครับปั้งเข้าไปครับศอกซ้าย
ไม่ใช่ว่ามีแต่แข้งซ้ายอย่างเดียวนะครับหมัดก็มีศอกก็มีนะครับพยัคฆ์โด่งเอาละครับตอนนี้ทางด้านของ คลาสสิกเริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับขวาลำตัว สวยๆเหมือนกันครับนี่นะครับโอ้โหบวกหมัดกัน
เกือบไปทั้งคู่ครับขยับเดินต่อครับทางด้านของคลาสสิกครับ พยายามหาจังหวะแล้วครับหมัดหน้าแย่วัดระยะเตะตัดล่างครับติดบังหมดยกที่2ครับเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียว
นี่แหละครับมาดูภาพช้าๆนะครับทางด้านของพยัคฆ์โด่งมีหมัดซ้ายนี่ทิ่มไปก่อนแล้วก็โอ้โหบวกกันจังหวะนี้นี่ใครพลาดนี่ถึงกับลงไปได้เลยนะครับศอกก็มีนะครับทางด้านของพยัคฆ์โด่ง เอาละครับมาตามกันต่อนะครับ
จังหวะบวกนี่ได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง T Sport 7นี่ถึงกับเกร็งแล้วครับเพราะว่าเป็นจังหวะที่อันตรายครับเมื่อสักครู่นี้ครับจังหวะบวก ใครโดนก็หล่นแล้วครับแต่ว่าพลาดเป้าไปคนละนิดครับ แล้วยกนี้ยกสำคัญครับยกที่3ครับ ต้องดูครับว่าทางด้านของคลาสสิกครับวันนี้จะหายคาใจหรือไม่ครับหรือว่าอาจจะต้องคาใจไปอีกหลายเดือนครับเดินเร็วขึ้นครับทางด้านของคลาสสิก เปิดเกมขยับไม่มีจังหวะครับทางด้านของพยัคฆ์โดนีแกยาวไม่ใช่ยาวอย่างเดียวครับแข้งซ้ายนี่ออกจุกจิกกวนใจครับดูครับเตะลูกอุ้ยโดนกินเปล่าครับแม่ลูกนี้
โอ้โหพอวืดนี่โดนแข้งขวาทำโทษทันทีเลยนะครับคลาสสิกนี่ในช่วงพักยกนะครับทางทีมงานบอกให้เดินเร็วๆออกแข้งเยอะๆแล้วก็มีหมัดสลับด้วยโอ้โห
นี่ครับโอ้โห เขาไม่ได้เรียกฟรีคิกครับลูกนี้เขาเรียกจุดโทษเลยครับเลือกได้ครับ คู่ต่อสู้หมุนออกไปครับแม่ไปเต็มๆมาดูในครับ คลาสสิกพยายามจะดันเข้าเชือกเด้งตี เริ่มที่จะเห็นอะไรมากขึ้นแล้วครับยกนี้ครับคลาสสิกเปิดเกมเร็วขึ้น
ก็มาดูกันที่การยืนระยะของพยัคฆ์โด่งนะครับแข้งซ้ายที่ว่าเนียนตาเหลือเกินนี่ถ้าโดนเบียดติดตัวนี่จะออกแข้งซ้ายได้หรือเปล่าแล้วตอนนี้ก็ใช้ความแข็งแกร่งแล้วด้วยนะครับคลาสสิกพยายามจะปล้ำในตีเข่าเอาแล้วครับบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับโอ้ลูกนี้สวยครับ
เอาแล้ว โดนหักลงไปลูกนี้เสียหายครับโอ้ยแม่พยายามเร่งจะไปเอาคืนครับใจร้อนไปหน่อยครับทางด้านของคลาสสิกเสียหลักล้มแต่ว่าไม่สนครับขึ้นมานี่ไม่เดินนะครับแกวิ่งใส่เลยครับทางด้านพยัคฆ์โด่งมีมาซ้ายจิ้มลำตัวสลับขึ้นบนโอ้ยต่อยแม่นครับแม่มีบวกศอกครับคลาสสิกเอาแล้วครับมาเล่นของหนักของแรงของคมกันแล้วครับ
ต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับตอนนี้เรียกว่าไม่มีใครยอมใครเพราะว่าเคยชกกันมาแล้วรู้ทางกันเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าคลาสสิกนี่โอ้โหมาจิ้มท้องด้วยนะครับเรียกว่าทุกดอกเลยทุกลูกเลยนี่ออกมาเนียนทั้งนั้นครับแต่ละดอกนี่แหละครับ
โอ้ย นี่ครับไม่มีใครยอมใครครับมึงทีกูทีเตะมาเตะคืนครับศอกมาศอกกลับไม่โกงครับเดินต่อคลาสสิกเบียดเข้าไปข้างขวาโอ้ยเต็มใจของครับโดนมาซ้ายขึ้นมาเอาครับ แข้งซ้ายมาพยัคฆ์โด่งคลาสสิกพยายามจะศอกโอ้โหไม่ยอมกันเลยครับ
อยู่ที่การยืนระยะนะครับ ทางด้านของพยัคฆ์โด่งต้องพยายามออกแข้งซ้ายเยอะๆนะครับถ้าไปถอยรับนี่โอ้โหแข้งขวาของคลาสสิกนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีหมัดนี่คอยบวกด้วยพยัคฆ์โด่งเองนี่ก็ไม่ยอมนะครับมีหมัดมีศอกคอยบวกด้วยเหมือนกันครับ
ชกในเกมรับก็จริงครับแต่ดูการออกอาวุธครับเน้นๆแหละครับ มีจังหวะชิงออกก่อนครับมีจังหวะตั้งรับแล้วโต้จังหวะ2ก็ถือว่าออกอาวุธได้สวยงามครับ มีการประกบคู่มวยคุณภาพจาก PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับเดินต่อครับคลาสสิกแข้งขวาไปเอาได้ครับมา ขยับต่อ แหมเตะแล้วยืนดูครับทางด้านของคลาสสิก
เอา เรียกว่าแข้งขวานี่ก็ออกสวยโอ้โหมาโดนกินเปล่า2ดอกเหมือนกันนะครับซ้ายสวยๆของพยัคฆ์โด่งตอนนี้คลาสสิกต้องลุยสุดตัวแล้วนะครับทั้งนอกทั้งในนี่ทั้งหมัดทั้งเข่าพยายามจะเบียดต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในโอ้แข้งขวาออกสวยครับทางด้านของคลาสสิกมาดูทางด้านพยัคฆ์โด่งวนหาจังหวะไปเรื่อยนะครับชิงซ้ายเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับแต่เรามาดูภาพช้าๆกันก่อนนะครับนี่ครับแข้งขวาของคลาสสิกนะครับโอ้แข้งซ้ายวืดนี่โดนลงโทษทันทีเลยนะครับทางด้านของ พยัคฆ์โด่ง
มีจังหวะบวกศอกครับ หมัดกับแข้ง ไม่ยอมครับดูครับบวกศอก ต้องบอกว่าต้องชื่นชมทั้งสองคนครับมาถึงตรงนี้นี่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วครับ แต่ต้องเยี่ยมยอดให้ถึงที่สุดจนสิ้นสุดเสียงระฆังยกสุดท้ายแล้วครับถึงจะได้รับการชูมือครับ โชว์ผลงานดียกเดียวไม่พอครับ2ยกไม่พอต้อง5ยกต้องคุมเกมให้อยู่แล้วครับ
เอาละครับเริ่มรู้สึกว่าจะเริ่มมีแผลแตกแล้วเหมือนกันนะครับคิ้วขวาของทางด้านคลาสสิกนี่โปะวัสลินหนาเลยครับ วันนี้มาดูนะครับว่าทางด้านของพยัคฆ์โด่งนี่ว่าแข้งซ้ายจัดๆแล้วก็มีศอกนี่คอยบวกตลอดนี่จะสร้างปัญหาให้กับคลาสสิกหรือเปล่าครับ
ยังคงชกเกมเดิมครับทางด้านของพยัคฆ์โด่งครับ คลาสสิกเองก็ขยับเบียดเข้าไป หาจังหวะครับหมัดซ้ายแย่ไปครับคำเป้าแข้งขวามาแล้วครับติดบังพยัคฆ์โด่งซ้ายมาติดบังเหมือนกันอ้าวเอ็งบังได้ข้าก็บังได้เอายังไงครับจังหวะนี้ใครก่อนใครก่อนครับขวากับซ้ายออกก่อนได้ก่อนไม่ออกก็โดนก่อนเอาแข้งซ้ายของพยัคฆ์โด่งครับติดบัง
ดูแล้วทางด้านของคลาสสิกเองนี่ก็พยายามจะเบียดเข้าหาพยัคฆ์โด่งเอาแล้วครับเริ่มจะขยับเหมือนกันมีหมัดหน้านี่แย่ไว้นะครับลูกถีบทำร้ายจังหวะ แข้งซ้ายซ้ายเหมือนบุญหลงนี่วันนี้ยังไม่โชว์เท่าไหร่นะครับธรรมดานี่จะจัดจ้านมากกว่านี้นะครับแข้งซ้ายของพยัคฆ์โด่ง
นี่ไงครับมาแล้วครับสองแข้งเบิ้ลครับติดบังครับแข้งหลังแข้งมาแข้งนี้ครับแม่ไม่ติดแล้วครับ แข้งซ้ายมาครับ
โอ้โหทั้งแข้งซ้ายแข้งขวาเลยครับโชว์แล้วครับฉายเป็นชุดเหมือนกันทางด้านของคลาสสิกเบียดเข้าไปเรื่อยชวนทะเลาะชวนปะทะไปนะครับแต่ว่าทางด้านพยัคฆ์โด่งนี่รู้นะครับว่าความรุนแรงนี่อาจจะเสียเปรียบต้องใช้จังหวะฝีมือนะครับแล้วก็ดักยิงแข้งซ้ายออกแข้งซ้ายเอาเลยครับมาโดนแข้งขวาอีกแล้ว
เอาครับคลาสสิกครับความพยายามแกสูงมากครับดูครับเพราะว่าช่วงชกแกเสียเปรียบครับต้องเบียดเข้าไปต้องยืนใกล้ๆเลยครับเพราะว่าถ้ายืนห่างๆนี่เข้าร่องแข้งทางด้านของพยัคฆ์โด่งครับยาวกว่าชัดเจนเอาแข้งซ้ายมาครับคลาสสิกทำได้ดีเบียดเข้าไปแหมจะถีบครับแต่ว่าจังหวะไม่ได้พยัคฆ์โด่งแข้งซ้ายมาครับถีบไม่ได้เตะเอาก็ดีครับ
เอาละครับดอกนี้นี่แข้งขวาเข้าสวยงามเลยนะครับทางด้านของคลาสสิกเรียกว่าพยัคฆ์โด่งนี่จะประหยัดอาวุธไม่ได้เพราะคลาสสิกนี่ชวนทะเลาะตลอดเอาแข้งซ้ายสาดเข้าไปโอ้โห เรียกว่าโดนต่างฝ่ายต่างโดนนะครับซ้ายกับขวาชิงกันออกครับ
ต่างคนต่างทำได้ดีครับคนหนึ่งได้ลูกเดินลูกขยันครับลูกความพยายามขณะที่อีกฝั่งครับพยัคฆ์โด่งนี้ก็มีโต้มีดักมีคืนเน้นๆครับเดินต่อครับคลาสสิก ความแค้นครับมันฝังอยู่ในใจแล้วครับแพ้มาที่ปทุมธานีเวทีมวยในชาติรังสิตแข้งขวายัดเข้าไปครับพยัคฆ์โด่งพยายามจะจิ้มมาซ้ายแต่ว่าไม่ถึงครับแข้งซ้ายติดบังอีกครับพยัคฆ์โด่ง
เอาละครับเบียดกันเร้าใจเหลือเกินนะครับมวยคู่นี้ซ้ายของพยัคฆ์โด่งกับขวาของคลาสสิกนะครับเรียกว่าใครหลุดนี่จะโดนโต้ทันทีนะครับแล้วก็โต้ได้เนื้อหนักๆด้วย เอาละครับในช่วงปลายยกยังคงเดินเข้าหาเหมือนเดิมทางด้านของคลาสสิกพยัคฆ์โด่งขยับหลอกล่อครับโดนแข้งขวาโอ้ยเอาละครับโต้คืนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกัน
เตะซ้ายต่อยซ้ายตามตำราครับทางด้านของพยัคฆ์โด่งหมดยกก่อนครับเดี๋ยวพักหายใจหายคอครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมา
เอาละครับมาตามกันต่อในยกสุดท้ายนะครับสถานการณ์นี่ถือว่าชิงดำเลยครับมวยคู่นี้เกมการชกนี่เบียดกันเหลือเกินนะครับใน4ยกที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างชิงจังหวะออกแข้งแลกกันอย่างสนุกเร้าใจนะครับในขณะที่คลาสสิกนั้นดูว่าจะได้ลูกขยันลูกเดินนะครับ ส่วนพยัคฆ์โด่งได้ทรงได้แข้งซ้ายสวยๆครับ
ยกสุดท้ายยกสำคัญแล้วครับ ยกนี้3 นาทีที่เหลือครับต้องใช้ให้คุ้มครับคลาสสิกนี่เดินเลยครับกรรมการยังไม่ทันสับมือครับแกวิ่งใส่เลยครับ ขยับเข้าไป พยัคฆ์โด่งนี่ครับต้องเดินหรือเปล่าครับพยัคฆ์โด่งเอาแล้วครับเดินบ้างแล้วครับ
เอาละครับสาดซ้ายสาดซ้ายซ้ายอย่างเดียวนะครับซ้ายล้วนๆทางด้านของพยัคฆ์โด่งโอ้แต่คลาสสิกนี่ไม่สน ยังคงขยับเข้าไปหา ขยับหลอกครับขยับขาหลอกทางด้านของพยัคฆ์โด่งแล้วก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ในช่วงต้นยกนี่ทำได้สวยเอาละครับคลาสสิก4ยกนี่เดินมาตลอดยกสุดท้ายนี่จะมาถอยตั้งรับนี่จะคิดผิดหรือเปล่าครับ
ดูมั่นใจครับคลาสสิกครับ4 ยกที่ผ่านมานี่แกเปิดเกมเดินเต็มๆแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ครับเขี่ยล้มลงไปอีกครับแม่ยิ่งเพิ่มความมั่นใจไปใหญ่ครับขณะที่พยัคฆ์โด่งครับ4 ยกนี่แกชกตั้งรับแล้วครับแต่ว่ายกนี้ยกสุดท้ายครับเปิดเกมแล้วครับดูครับเน้นหมัดเป็นส่วนใหญ่ครับกดลงไม่ลงครับ
เดินเบียดเลยครับตอนนี้ทั้งแข้งทั้งหมัดมาเลยครับคลาสสิกยังไงครับมาตั้งรับครับโอ้โหตอนนี้โดนทั้งแข้งซ้ายแข้งขวาพยัคฆ์โด่งนี่เดินสาดเข้าไปโอ้โหในเวทีนี้ก็หึมกันเลยครับแฟนมวย
ทำได้ดีทั้งคู่ครับวันนี้ครับ จะจบแบบไหนจะออกหน้าไหนนี่ภาค3นี่มีโอกาสค่อนข้างสูงแน่นอนครับคู่นี้ครับเอาเบิร์นแข้งซ้ายไปครับพยัคฆ์โด่งมีหมัดเป็นชุดเหมือนกันแต่ว่าคลาสสิกบอกว่าสบายๆครับเห็นหมดแล้วครับ
ดูว่าคลาสสิกนี่จะชกด้วยความมั่นใจนะครับตอนนี้พยายามคุมเกมนะครับแล้วก็วนไปรอบๆเวทีพยัคฆ์โด่งไม่สนซ้ายโอ้มาโดนแข้งขวาโต้คืนสวยๆอีกของคลาสสิกครับ
นี่ครับแกชกตามตำราเลยครับทางด้านของคลาสสิกครับยกนี้ยกสุดท้ายครับเก็บกันบังโต้ครับคอยบังคอยกันครับเก็บอาวุธทางด้านของพยัคฆ์โด่งครับแล้วก็มีจังหวะแกก็โต้คืนครับ
เอาละครับพยัคฆ์โด่ง ยกนี้นี่ออกมาสาดแข้งซ้ายซ้ายนะครับในขณะที่คลาสสิกก็มีโต้เหมือนกันแต่ตอนนี้ดูว่าต่างฝ่ายต่างจะมั่นใจแล้วนะครับไม่ยอมทำนะครับออกมาเต้นคุมเชิงเป็นส่วนใหญ่
ต่างคนต่างมั่นใจครับถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับ ศึกมวยไทยมรดกคนไทยนะครับเราทำการแข่งขันและถ่ายทอดสดทุกวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา 20:30 น.นะครับทางช่อง T Sport 7 ตัวจริงเรื่องกีฬานะครับแฟนมวยท่านผู้ชมครับก็สามารถกาปฏิทินเอาไว้ครับล็อกเอาไว้เลยครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับรายการมวยดีๆครับศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
เอาละครับตอนนี้ก็เวลายังเหลือนะครับแต่ว่า ต่างฝ่ายนี่ต่างมั่นใจแล้วนะครับโดยเฉพาะพยัคฆ์โด่งนี่ยกต้นยกนี่ออกมาเตะได้นะครับแต่ก็โดนทางด้านของคลาสสิกนี่โต้คืนเจ็บๆเหมือนกันเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ
ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ไฟนี้จะจบแบบไหนครับ ไฟแรกขาดใจ คู่นี้เจอกันอีกครั้งก็ได้ครับ ถือว่าเป็นคู่มวยที่เหมาะสมมากๆครับ กรรมการชุมพลหยิบไปที่2ครับ ใบสุดท้ายครับไปไหนครับ ไปน้ำเงินครับล้างตาได้สำเร็จนะครับคลาสสิกพุ่มพันธุ์ม่วงครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนพยัคฆ์โด่งเกียรติฉัตรชัยไปแบบสนุกเร้าใจเลยครับ หน้าตาหล่อเหลาด้วยนะครับคลาสสิก โอ้โหดู